สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์และเพื่อนๆในกลุ่มไลน์และเพื่อนๆต่างคริสตจักรทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 31 มกราคม 2024 ครับผม พี่น้องที่เคารพครับ คราวที่แล้วเราเริ่มในคลิปที่ 051 จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็น 052 นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มในพระธรรมโรมบทที่ 11 ต่อไปนะครับ ซึ่งบทที่ 10 นี่ก็จบแล้ว แต่ว่าจบที่แค่บทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องราวต่างๆยังไม่จบในคำพยานการป่าวประกาศพระกิตติคุณของท่านอาจารย์เปาโลนะครับ แล้วพี่น้องครับที่ผ่านมาตั้งแต่บทที่ 8 9 10 มาเนี่ยนะครับ เราพอจะทบทวนนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปบทที่ 11 เลยนะครับ พี่น้องครับบทที่ 9 เนี่ยในหัวข้อว่าพระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอล อาจารย์เปาโลได้อธิบายถึงว่าพระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอล แล้วในข้อต่อไปหัวข้อว่าพระพิโรธและพระเมตตาของพระเจ้าที่มาถึงพวกยิวมาถึงพวกอิสราเอลนั้น อาจารย์เปาโลได้อธิบายในบทที่ 9 ข้อที่ 30 นะครับว่าชนชาติอิสราเอลและข่าวประเสริฐ ซึ่งอาจารย์เปาโลกำลังประกาศอยู่นั้น ให้ชนชาติอิสราเอลได้ทราบถึงพระพิโรธและพระเมตตาของพระเจ้าในบทที่ 9 ข้อที่ 19 นะครับเพื่อที่จะให้ชนชาติอิสราเอลรู้ว่าในความพระเมตตาของพระเจ้าก็มีพระพิโรธด้วย เพราะฉะนั้นการที่ว่าพระเจ้าโกรธไม่ได้ว่าพระองค์โกรธเพื่อที่จะทำลายล้าง แต่โกรธเพราะความดื้อรั้นนะตามบทที่ 10 ข้อสุดท้ายข้อ 21 ว่าตลอดทั้งวันพระองค์ได้ยื่นมือยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกชนชาติ ต้อนรับชนชาติของพระองค์แต่ไม่เชื่อฟัง แล้วก็ดื้อรั้น นี่คือชนชาติของอิสราเอลที่คู่ควรกันกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะยอมรับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อต่อมาในบทที่ 10 ในข้อที่ 5 ก็บอกว่าความรอดสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นความเมตตาของพระเจ้าที่มีอยู่เหนือความพระพิโรธ ความโกรธของพระองค์ที่หวงแหนชนชาติอิสราเอลตามในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์นะครับ1พงศ์กษัตริย์บทที่ ข้อที่ 10นะฮะความว่านะครับท่านทูลว่าข้าพระองค์หวงแหน แท่นพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนักเห็นไหมครับนี่คือคำหนึ่งที่พระองค์ทรงหวงแหนเพื่อที่จะ ให้เห็นว่าพระองค์มีพระเมตตาต่อชนชาติอิสราเอลเพื่อที่จะได้รับความรอดสำหรับทุกคนแต่ว่าทำไมถึงดื้อรั้นอาจารย์เปาโลก็ได้อธิบายถึง บรรพบุรุษของเขา โดยใช้พระคัมภีร์บทที่ 19 1พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 10นะครับความว่านะครับ ท่านทูลว่าข้าพระองค์หวงแหนแท่นพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนัก เพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์ และประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบ และข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่ และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิต ข้าพระองค์ อาจารย์เปาโลได้ ยกข้อพระคัมภีร์นี้ ขึ้นมา เนื่องจากกับผมก็เข้าใจ ว่าท่านประสงค์ที่จะ อธิบายต่อไปถึงเรื่อง คนที่เหลืออยู่ ใน พระธรรมโรมบทที่ 11 ที่เราจะเริ่มกันเนี่ยนะครับที่ หัวข้อว่าคนอิสราเอลที่เหลืออยู่เพราะนั้นในข้อที่ 10 ของ พระคัมภีร์ 1พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 10 นี้ก็ได้พูดถึง คนที่เหลืออยู่ก็คือเอลียาได้หนีรอดมาแต่คนเดียวแม้แต่คนเดียว พระองค์ก็ยังรักษาชีวิตของผู้รับใช้ของพระองค์ไว้แม้ว่าเขาจะมุ่งเอาชีวิตหลายหลายคนไปแล้วแต่ยังเหลืออยู่นี่คืออาจารย์เปาโล ปรารถนาที่จะใช้คำว่าเหลืออยู่แล้ว ในบทที่ 11 นี้จึงบอกว่าในหัวข้อจึงบอกว่าคนอิสราเอลที่เหลืออยู่นะครับดังนั้นกับผม ถึงอยากจะเข้าไปใน บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 ก่อนเลยนะครับ ก็ผมขออ่านนะครับ ข้าพเจ้าจึงถามว่าพระเจ้าทรงทอดทิ้งชนชาติของพระองค์แล้วหรือ เปล่าเลย ข้าพเจ้าเองก็เป็นชนชาติอิสราเอล เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม เป็นเผ่าเบนยามิน พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งชนชาตินั้น ที่พระองค์ทรงเลือกไว้ก่อนแล้ว ท่านไม่รู้เรื่อง ซึ่งเขียนไว้ในพระคัมภีร์กล่าวถึงท่านเอลียาหรือ ท่านได้กล่าวโทษพวกอิสราเอลต่อพระเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาได้ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ แท่นบูชาของพระองค์เขาก็ได้ขุดทำลายลงเสีย เหลืออยู่แต่ข้าพระองค์คนเดียว และเขาแสวงหาช่องทางประหารชีวิตของข้าพระองค์ และแล้วพระเจ้าทรงตอบ ท่านว่าอย่างไร ว่าดังนี้ เราได้เหลือคนไว้สำหรับเรา 7,000 คน ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้กราบไหว้พระบาอาล เช่นนั้นแหละปัจจุบันนี้ก็ยังมีพวกที่เหลืออยู่ตามที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้โดยพระคุณ ข้อ 6ครับ แต่ถ้าเป็นทางพระคุณ ก็ไม่ได้เป็นทางการประพฤติ ถ้าเป็นทางการประพฤติ พระคุณก็จะไม่เป็นพระคุณอีกต่อไปอาเมนแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ คือท่าน เราพิจารณาดูที่อาจารย์เปาโลได้แนะนำตนเองนะครับ แล้ว อาจารย์เปาโล ก็ได้พูดว่าพระเจ้าทอดทิ้งชนชาติของพระองค์หรือก็ถาม พี่น้องที่นั่นที่ไปประกาศนะครับ ที่อาจารย์เปาโลไปประกาศพระกิจ เผยแพร่ธรรมนั้นว่า พระเจ้าทอดทิ้งชนชาติของพระองค์เหรอบอกว่าเปล่าเลย แล้วอาจารย์เปาโลก็บอกว่าข้าพเจ้าเองเป็นชนชาติอิสราเอล เป็นพงศ์พันธุ์อับราฮัมเป็นเผ่าเบนยามินและมีตัวนอนหนูครับพี่น้องถ้าในตัวนอนหนูนี่ก็จะดูที่ฟุตโนตนะครับบรรทัดเส้นบรรทัดใต้หน้าก็บอกว่าในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ5เราไปดูด้วยกันไหมครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่5ว่าอย่างไงครับ ความว่านะครับ ข้าพเจ้าเข้าสุนัตในวันที่8ที่คลอดมาเป็นชนชาติอิสราเอล อยู่ในเผ่าเบนจามิน เป็นชาวฮิบรูที่เกิดจากคนฮิบรู ในด้านธรรมบัญญัติก็อยู่ในคณะฟาริสี ในด้านความกระตือรือร้นก็ได้ข่มเหงคริสตจักร ในด้านความชอบธรรมตามธรรมบัญญัติก็ไม่มีที่ตินี่ครับเป็นคำพูดของอาจารย์เปาโลที่พูดกับ ประชาชนชาวยิวที่ ฟิลิปปีที่เมืองฟิลิปปีนะครับว่าได้พูดถึงตัวท่านเองซึ่งก็ สอดคล้องกันกับในพระธรรมโรมซึ่งท่านก็พูดที่โรมเหมือนกันถึงตัวของท่านเองว่าท่านเป็นยิวท่านเป็นเผ่าพันธุ์อับราฮัมอยู่ในเผ่าเบนจามิน แล้วก็เป็นชนชาติอิสราเอลแต่กำเนิด นะฮะถ้าในด้านธรรมบัญญัติเขาก็อยู่ในพวกฟาริสี และส่วนในด้านความกระตือรือร้นของ องค์พระผู้เป็นเจ้าเขาก็ได้ข่มเหงคริสตจักรนี่ครับคือคำพยานของเปาโลว่า อาจารย์เปาโลได้เป็นคนยิว เหมือนกับ พี่น้องของเขาที่นั่นที่ยังไม่ได้เชื่อเหมือนกัน นะครับแล้ว อาจารย์เปาโลได้ พูดต่อว่าข้อ2ใช่ไหมครับพระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งชนชาตินั้นที่พระองค์ทรงเลือกไว้ก่อนแล้วนะไม่ได้ทอดทิ้งท่านไม่รู้เรื่องซึ่งเขียนในพระคัมภีร์กล่าวถึงท่านเอลียาหรือ ท่านได้กล่าวโทษพวกอิสราเอลต่อพระเจ้าว่าเนี่ยก็อยู่ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่10ซึ่งกับผมได้อ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ได้พูดถึงคนที่เหลืออยู่คือ เอลียาและบัดนี้อาจารย์เปาโลก็บอกว่าคนที่เหลืออยู่ก็คือ คนในปัจจุบันนี้ หมายถึงในเวลาที่ท่านกำลังแพร่ธรรมอยู่ที่ โรมเที่ยวที่4นี้ท่านได้พูดถึงว่าจน กระทั่งเดี๋ยวนี้คนที่เหลืออยู่ก็คือ พี่น้องชาวยิวเหล่านั้นที่อาจารย์เปาโลกำลัง เผยแพร่ธรรมอยู่ นะครับว่า ถึงจะอย่างไรก็เถอะ จะมีคน เหลืออยู่แล้วที่เหลืออยู่นี้ ในพระธรรมพงศ์กษัตริย์ก็อยู่ตั้ง 7,000 คนใช่ไหมครับถ้าเราดูใน ข้อที่18นะครับ1พงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่18ว่าแต่เราจะเหลือ 7,000 คนไว้ในอิสราเอลคือทุกคนที่ไม่ได้คุกเข่าลงต่อพระบาอัล และ ไม่ได้จูบ พระนั้นนะครับนี่ก็คือในข้อที่18 1พงศ์กษัตริย์พี่น้องครับนิดหนึ่งนะครับ ในตอนท้ายที่บอกว่า พระองค์ได้เหลืออยู่ 7,000 คนเพราะ อิสราเอลเหล่านั้นทุกคนที่ 7,000 คนนั้นไม่ได้คุกเข่าลงต่อพระบาอัล คือไม่ได้ ไหว้รูปเคารพไหว้พระของ คนชนพื้นเมือง เพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ ที่เขาไม่ได้เป็นยิวนะครับแล้วก็ เขาก็ไม่ได้ จูบพระนั้นเพราะฉะนั้น ในคำว่าและไม่ได้จูบพระนั้นเนี่ย ใน เวลานั้นเนี่ยการแสดงการจูบพระเนี่ย จูบรูปเคารพเนี่ยก็เป็นการ กราบไหว้ เป็นการกราบไหว้นะครับ kissing the sun นี่ก็คือการที่ จูบพระ เพื่อที่จะแสดงความเคารพ แต่ว่า 7,000 คนที่เหลืออยู่ที่เป็นคนอิสราเอลนั้นไม่ได้จุบ ไม่ได้คุกเข่าลงต่อพระบาอัลนะครับพี่น้องก็ศึกษาในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 18 ได้นะครับโอเคครับพี่น้องครับเรากลับมา ถึงคนที่เหลืออยู่ 7,000 คนนะฮะในข้อที่ 4 ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้กราบไหว้พระบาอัลและก็มีปอปาใช่ไหมครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ เช่นนั้นแหละปัจจุบันนี้ก็ยังมีพวกที่เหลืออยู่ตามที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้โดยพระคุณอาจารย์เปาโลได้ พูดว่าคนที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ก็ด้วยพระคุณนะแต่ถ้าเป็นทางพระคุณก็ไม่ได้เป็นทางการประพฤติ ถ้าเป็นทางการประพฤติพระคุณก็จะไม่เป็นพระคุณอีกต่อไป นี่ครับอาจารย์เปาโลได้กลับมายังเรื่องของการประพฤติ เพราะว่าท่านอยู่ในพวก ฟาริสี ซึ่งเคร่งครัดทำบัญญัติ ตาม บัญญัติ10ประการที่โมเสสได้ให้ไว้นั้นใช่ไหมครับเพราะนั้นการที่อาจารย์ได้พูดในพระธรรมฟิลิปปีว่าตัวท่านเองอยู่ในคณะฟาริสีนี่เป็นคณะที่เคร่งครัดในกฎธรรมบัญญัติมากทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึง วกกลับมานะครับถึงเรื่องคนที่เหลืออยู่ แล้วก็ การที่เหลืออยู่นี้เหลืออยู่ด้วยเพราะพระเจ้าทรงมีพระคุณ นะฮะเพราะนั้น พระเจ้าได้ ประทานพระคุณให้แก่เขาแล้วเพื่อที่จะได้รับความรอด นะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะดู อีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปในบทที่10นะฮะข้อที่5ก็จะเป็นเรื่องของความรอดสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นความรอดสำหรับทุกคนนี้อาจารย์เปาโลว่ารอดโดยพระคุณ ไม่ใช่รอดด้วยความประพฤติตามกฎบัญญัติไม่ทำโน่นไม่ทำนี่ เป็น ความพยายามตามกฎบัญญัติแต่ รอดโดยพระคุณ การไว้วางใจการเชื่อฟังการไม่นมัสการพระอื่น นี่คือพระคุณของพระเจ้าและอาจารย์เปาโลได้บอกในข้อที่6ใช่ไหมครับบอกว่าแต่ถ้าเป็นทางพระคุณก็ไม่ได้เป็นทางการประพฤติเพราะนั้นอาจารย์เปาโลได้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นความรอดและเป็นโดยพระคุณไม่ใช่การตะเกียกตะกาย การพยายามที่จะไขว่คว้าที่จะทำดีที่จะประพฤติดีเพื่อที่จะได้ความรอดแล้วที่อาจารย์ได้พูดถึง พระคุณของพระเจ้าที่มีอยู่ใน พระธรรมโรมบทที่ บทที่7นะฮะบทที่7ข้อ14นะครับบทที่7ข้อ14พระธรรมหลวงก็ยัง อาจารย์เองก็ยังบอกว่าบาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไปเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ นะครับนี่คือพระคุณทางความรอด ทางพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลได้อธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมาซึ่ง เป็นการเน้นนะครับเป็นการเน้นและเป็นการอธิบายอย่างกระจ่างแจ้งทีเดียวถึง การมีชีวิตที่ได้รับความรอดไม่ใช่โดยการปฏิบัติ โดยการประพฤติแต่โดยพระคุณด้วย พระคุณของพระเจ้าทางพระเยซูต่างหากนี่คือคนอิสราเอลที่เหลืออยู่จะได้รับความรอดคนยิวที่เหลืออยู่ซึ่ง ในข้อที่ 1-6 นี้ถ้าเราคิดถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ จะเห็นได้ว่า ชีวิตของ พี่น้อง ผู้เชื่อศรัทธา ในพระเยซูคริสต์ ก็สามารถที่จะได้รับความรอดโดยพระคุณทางพระเยซูมากกว่าทางการประพฤติโดยอะไรครับมีความเชื่อวางใจ เพราะฉะนั้นใน5ข้อแรกนี้คนอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็คือคนยิวในเวลาโน้นและปัจจุบันนี้ที่เป็นมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาก็เป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์คนยิวเหมือนกัน เป็นคนที่กินยาพาราเซตามอลแล้ว ปวดศีรษะหรือ เจ็บไข้ก็หายปวดไปก็เพราะว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่คือชนชาติอิสราเอลที่อาจารย์เปาโลตั้งใจที่จะอธิบายให้เห็นว่าคนยิวและคนต่างชาติและที่เป็นมนุษย์ทุกคนนี้ จะรอดได้ไม่ใช่โดย การประพฤติแต่โดยพระคุณ นั้นต่างหากเพราะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ผมขอ แค่ ข้อที่6นี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าต่อไปคราวหน้าเราก็จะยาวเกินไปกับผมขอจบในคลิปที่052นี้ว่าไว้แต่เพียงข้อ6นี้ที่ว่า ถ้าเป็นพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ไม่ใช่ด้วยการปฏิบัติตนเองหรือโดยทางประพฤติแต่เป็นโดยพระคุณที่ เราได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับวันนี้วันพุธที่31มกราคม 2024 ครับ ก็ผมเชิญพี่น้องได้แชร์ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปที่053ครับพี่น้องครับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ